สวัสดีครับผมนะครับวันนี้เดี๋ยวมารีวิวเป็นเครื่องบินบังคับวิทยุ นะครับขนาดเล็กนะครับฝึกเล่นตัวนี้มีความคล่องแคล่วนะฮะเพราะว่า1เป็น P40 นะครับ P40 คือเครื่องบินขับไล่ในอดีต นะครับเป็นเครื่องบินขับไล่โจมตีทางอากาศสมัยสงครามนะครับ ก็จะมีเป็นสเกลก็จะมีตัวจริงนะครับ ตัวลำจริงก็จะมีปืนตรงนี้นะครับ เป็นปืนกล ก็คือเอาไว้โจมตีทางอากาศนะครับแต่ตัวนี้ก็จะเป็นในแนว เครื่องบินบังคับวิทยุขนาดเล็กนะครับ เพื่อเหมาะกับการฝึกบินแล้วก็ราคาที่ ไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับ ตัวนี้นะครับมาในชุดพร้อมเล่นเลยนะครับติดตั้ง servo นะครับ aileron นะครับ ก็จะมี up down มี rudder นะครับ เป็นระบบ4 channel นะครับ ใบพัดนะครับตัวนี้เป็นแบบทดเกียร์ ตัวหัวเป็นพลาสติกนะครับเนี่ยตรงนี้ ชิ้นส่วนตรงนี้จะเป็นพลาสติก คือป้องกันการกระแทกนะครับเพื่อไม่ให้ชุดเกียร์มอเตอร์เสียหายนะครับแล้วเวลาบินชนปุ๊บใบพัดก็จะหลุด ออกได้อัตโนมัติเลยนะครับโดยที่ชุดเกียร์ไม่เสียหายนะครับ จะเป็นล็อกนะครับ เสียบใส่เข้าไปแบบนี้นะฮะ ดันตรงๆปุ๊บมันก็จะอยู่ล็อกเนี่ยถ้าดึงตรงๆเนี่ยจะไม่หลุดนะครับตราบใดที่มีกระแทกมุมด้าน ใดด้านหนึ่งก็จะหลุด แล้วก็จะมีใบพัดสำรองมาให้อีกนะครับนี่นะฮะเป็นหมุดสีแดงนะครับกับสีดำนะครับหัว spindle แล้วก็มี แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ให้มาถึง2ก้อนนะฮะ เป็น 3.7 โวลต์ 500 มิลลิแอมป์นะครับทั้ง2ก้อน แล้วก็จะมีไขควง ชุดชาร์จ USB นะครับ ชุดล้อติดตั้งมาเรียบร้อยตรงนี้เป็นช่องใส่แบต มีชุดล้อหลังสามารถที่จะ Take off หรือ Landing ลงกับพื้นเรียบได้นะครับ รีโมทเป็นระบบ 2.4 มีปุ่ม 3D 3D คือ ปิดไจโรชั่วขณะเพื่อที่จะบินเล่นท่าผาดแผงอะไรเงี้ยได้นะครับแล้วก็มี โหมด High Low ก็คือตอบสนองช้าเร็วของการควบคุมนะครับ ตัวนี้ก็คือถ้าเรากดค้างหนึ่งทีเนี่ยไฟกระพริบใช่ไหม มันก็จะเป็นการ หยุดการทำงานของไจโรนะครับเพื่อที่จะบินผาดแผงได้ถ้ากดอีกทีก็เข้าสู่โหมด ไจโรปกติมันก็จะกันเครื่องบินไม่ให้เซไปเซมานะครับ มาดูที่ตัวกล่องนะ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรหัสตัวนี้ P40 Fighter นะครับ เป็นรุ่นรหัสของ Number นี้คือ A220 เป็นยี่ห้อ WL-TOYS นะครับ มีโหมด 3D 6G เห็นไหมนะ เป็นสวิตช์ รีโมทควบคุม 2.4 GHz เป็น Radio Control สเปค ปีกนะครับ 384 เซนนะครับ ไอ้384 มิลลิเมตรหรือ เกือบ 40 เซนนะครับ 380 หน่อยๆ ลำตัวยาว 328 น้ำหนัก 66 กรัมนะครับ แบตเตอรี่ 1S นะฮะ 3.7 โวลต์ 400 มิลลิแอมนะครับ คือแบตสเปคติดตัวนะ แต่ที่ผมให้ที่ให้ 2 ก้อนก็คือตัวนี้เป็น 500 แอมป์แล้วนะฮะ จะบินได้นานขึ้นนะครับผม โอเค เรามา ทดสอบกันนะครับ ในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ เพราะว่าจับออกมาอยู่ด้านนอกหมดแล้ว เพราะว่า ลูกค้าต้องไปประกอบปีกนะครับ ปีกจะถอดแยกมาเท่านั้นเอง นี่นะครับ ตรงส่วนนี้จะเป็นที่ใส่แบตเตอรี่ เสียบสายนะครับ ปั๊บ เครื่องบินมันจะพร้อมทำงานเลยถ้าเราเสียบสายแบตเตอรี่นะครับ จากนั้นก็ ใส่แบตเตอรี่ลงไปนะฮะ แบตมันเป็นก้อนยาวนะ จัดลงไปแล้วก็ เก็บสายนะครับ แล้วปิดสวิตช์ปิด ฝาแบตเตอรี่ จากนั้นเปิดรีโมทนะครับ นี่นะครับ จะมีระบบไจโรคือจะทำงานนี่นะครับ จะคอยกันหาง เมื่อ เลี้ยวซ้ายขวาก็จะคอยกัน rudder ด้วยเอียงซ้ายเอียงขวาก็จะกันที่ aileron ที่ปีกนะครับเนี่ย แล้วเราปิดไจโรชั่วขณะนะครับ ตามที่ผมบอกขั้นตอนแรกนะฮะกด1ครั้ง นี่นะครับ ไฟกระพริบแบบเนี้ย ไจโรจะไม่ทำงานแล้วนะครับ ไจโรจะไม่ทำงาน เราก็จะสามารถ โยกหรือบินเล่นท่าต่างๆ ได้ชั่วขณะนะครับ เห็นนะครับ ถ้าเรากดอีกหนึ่งที มันจะเข้าสู่ไจโรปกตินะครับ ส่วนตัวนี้นะฮะอันนี้จะเป็น aileron นะครับไอ้พวก rudder ตัวนี้จะเป็นคุม rudder นะครับ ตัวนี้ก็คุม up down ตัวนี้ aileron ส่วนปุ่มนี้นะครับ ตอบสนองช้าเร็วทำยังไง คือถ้าเรากดหนึ่งครั้งจะเป็นโหมด High High คือจะตอบสนองช้าเร็ว คือระบบ การควบคุมอ่ะมันจะขยับได้เยอะกว่าโหมดแรกนะครับ มันจะคล่องกว่า ถ้าโหมดที่หนึ่งมันก็จะบินง่ายหน่อย มันขยับได้นิดเดียวนะครับ โอเคนะครับมา เร็วนะครับ เครื่องบินเป็นลายพรางก็จะมองยากหน่อย เนี่ยบินผ่านแผงได้ P47 mini A220 นะครับ มันจะไวๆคล่องแคล่วคล่องแคล่วหน่อยนะ เนื่องจากเป็นเครื่องบินปีกล่าง นะครับเหมาะกับการฝึกบินเพราะว่าหนึ่งน้ำหนักเบา ตกก็ไม่ค่อยเสียหายนะครับ ตกบ่อยๆก็พังนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะพังซะทีเดียวนะครับ มันก็จะค่อยๆชำรุดไปเรื่อยๆ ก็คือระยะเวลาการเล่นเรามันมากขึ้นไง ดีกว่าตัวใหญ่ที่ตกทีเดียวแล้วพังเลยเงี้ย ก็จะเล่น กำลังฝึกอยู่เงี้ย ตกแล้วพังเลยก็จะขาดตอนในการฝึกเล่นนะครับ วนต่ำๆได้นะ แต่การเล่นเครื่องบินบังคับก็ ไม่สมควรที่จะบินต่ำอยู่แล้วนะครับ เพราะเวลามันเกิดอาการมันก็ต้องแก้ได้นะครับ ถ้าบินสูง โอเคนะครับ เดี๋ยววนมาลงจอด ลงก็คืออาจจะลงร่อนลงกับมือหรือลงกับพื้นเลยนะครับ โอเค นี่นะครับ ก็ร่อนลงกับพื้นอะไรได้นะฮะนี่ก็จะมีรอย ขี้ดินหน่อย แต่เครื่องบินไม่เสียหายนะครับ ไม่มีรอยชำรุดอะไร นะครับสำหรับคนชื่นชอบนะตัวนี้เอาไว้สะสมหรือ ตั้งโชว์ก็ได้ หรือจะฝึกบินก็ได้นะครับมินิ P47 นะครับ ติดต่อสอบถามที่ LINE ID และเบอร์โทรที่ผมลงไว้นะครับผม ราคาอยู่ที่คลิปวิดีโอนะครับ 2,000 หน่อยๆนะครับผม โอเคครับ